กรณีตำรวจยิงตำรวจของสภ.สีคิ้วและสภ.คลองไผ่มีการเข้าจับกุมผู้ค้ายาเสพติดแต่ไม่ประสานกันเกิดดวลปืนกันได้รับบาดเจ็บถามว่าคดีนี้จะมีความผิดติดคุกไหม สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช กรณีเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวานะฮะที่ผ่านมาในช่วงกลางคืนเกิดเหตุกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเข้าจับกุมยาบ้าแต่เป็นการเข้าจับของสองสถานีโดยที่ไม่มีการติดต่อประสานกัน เป็นเหตุให้เกิดการดวลปืนกันนะฮะแล้วถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะฮะตามพฤติการข้อเท็จจริงก็คืออาทางสภ.สีคิ้วมีการจับกุมผู้เสพยาเสพติดได้แล้วก็มีการขยายผลอ้างว่าซื้อมาจากชายคนหนึ่งในเขตบ้านดอนวัวตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดโคราช เจ้าหน้าที่จึงมีการวางกำลังห้านายเข้าไปทำการเพื่อที่จะจับกลุ่มเพิ่มเติม ในขณะเดียวกันนะฮะสภ.คลองไผ่ก็มีการจับผู้เสพยาเสพติดได้เหมือนกันก็ขยายผลนะฮะมีว่ามีการซื้อมาจากชายคนเดียวกันในเขตบ้านดอนวัวเหมือนกัน จึงส่งเจ้าหน้าที่อีกห้านายเข้าไปเพื่อทำการจับกลุ่ม ทีนี้พอไปถึงที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าพบกลุ่มชายมีการซุ่มอยู่รอบบ้าน นะฮะลักษณะมีการพกพาอาวุธปืนด้วย จึงเข้าไปมีการตะโกนบอกให้มอบตัว แต่ปรากฏว่ากลุ่มชายดังกล่าวไม่มอบตัวแล้วเกิดการดวลปืนกันนะครับยิงโป้งป้างดวลกันสนั่นเลยเนื่องจากเป็นเวลากลางคืนนะฮะจนเป็นเหตุให้ร้อยตำรวจเอกสุวิสิทธิ์ลาวง ของสภ.สีคิ้วได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ต้นขาตัดเส้นเลือดใหญ่ต้องส่งเข้าไปผ่าตัดด่วนเลย ทีนี้ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกเฮ้ยมันเป็นความผิดของใครแล้วตำรวจยิงตำรวจอย่างเงี้ยใครจะเป็นผู้รับผิด จะโดนข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานไหมเจตนาฆ่าไหมหรือเป็นการกระทำโดยประมาท นะครับตรงนี้เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ยิงกันในครั้งนี้มันเกิดจากความผิดพลาดของใคร ถ้ามองตามแง่ของการปฏิบัติงานเบื้องต้นตำรวจเขามีเขตพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เกิดที่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วอยู่ในอำเภอสีคิ้วทั้งคู่สภ.สีคิ้วก็ถือว่าอยู่ในเขตรับผิดชอบสภ.คลองไผ่ก็ถือว่าแยกมาจากตำบลลาดบัวขาวซึ่งเดิมก็ยังรวมอยู่ในอำเภอสีคิ้วนะฮะโดยจุดเกิดเหตุเนี่ยห่างสภ.คลองไผ่แค่สิบสองกิโล แล้วก็ห่างสภ.สีคิ้วนี่ก็สิบห้าโลก็ถือว่าอยู่ในระยะเดียวกันแต่ถ้ามองดูเขตพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยน่าจะอยู่ในเขตสภ.สีคิ้วนะฮะเป็นเจ้าของพื้นที่ โดยปกติการปฏิบัติงานนอกเขต จะต้องมีการวอวิทยุแจ้งขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ในการปฏิบัติงาน แต่ในกรณีมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนและมีการติดตามจับกุมคนร้ายตำรวจนะฮะทุกนายมีอำนาจสืบสวนและจับกุมได้ทั่วราชอาณาจักร นะครับตรงนี้เขาก็เป็นอำนาจทั่วไปเขาในการที่จะเข้าติดตามจับกุมคนร้าย นะตรงนี้ก็ต้องมามองดูอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมไม่รายงานเจ้าของพื้นที่พอเจ้าของพื้นที่เข้าจับ จับเองเกิดยิงกันโป้งป้างขึ้นมานะฮะ แต่ในส่วนข้อหานะฮะเรามามองดูบอกเฮ้ยพยายามฆ่าเจ้าพนักงานไหม เจตนาฆ่าไหมกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสไหม ต้องมาดูกันด้วยข้อกฎหมายนิดนึงนะครับว่าในส่วนของเจตนาฆ่าปฏิเสธยาก เพราะการชี้ปากกระบอกปืนไปที่ผู้เสียหายและมีการยิงด้วยถือว่าเป็นการเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลตามมาตราสองแปดแปดซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิต นอกจากนี้นะฮะการฆ่าเจ้าพนักงานตามมาตราสองแปดเก้าวงเล็บหนึ่ง นะครับโดย รู้อยู่ว่าเป็นเจ้าพนักงานนะฮะแล้วมีการยิงสังหารเจ้าพนักงานซึ่งขณะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้โทษถึงประหารชีวิตหนักมากขึ้นไปอีก แต่ในเคสนี้ผมมองดูนะครับเหตุการณ์เกิดกลางคืนชุดสืบเขาไม่ได้แต่งเครื่องแบบกันไม่ได้ติดบัตร ข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานตรงนี้ก็คงจะไม่เข้าข่ายเจตนาฆ่าเจ้าพนักงานแน่เพราะไม่รู้ว่าเป็นเจ้าพนักงานถ้ารู้คงจะไม่ยิงกัน แต่ในกรณีนี้ยังไม่มีการตายเกิดขึ้นนะฮะโทษในส่วนความผิดนี้ก็แค่พยายามมาตราแปดสิบนั่นก็คือรับโทษสองในสามของข้อหาเจตนาฆ่า ถ้าเป็นข้อหาเจตนาฆ่า แต่กฎหมายมันมีอีกมาตราหนึ่งนะฮะมาตราหกสิบสองว่า ข้อเท็จจริงใดถ้ามีอยู่จะทำให้การกระทำไม่เป็นความผิดหรือทำให้การกระทำนั้นไม่ต้องรับโทษผู้กระทำไม่ต้องรับผิดในความผิดนั้น แต่หกสิบสองวรรคสองบอกว่าในกรณีการไม่รู้ข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับเกิดจากความประมาท บุคคลนั้นต้องรับผิดในการกระทำความผิดฐานกระทำโดยประมาทนะถ้ามีกฎหมายกำหนดในเรื่องนั้นไว้ ซึ่งตรงนี้นะฮะเราก็ต้องมาดูกันว่าในส่วนมาตราหกสิบสองวรรคสองนะครับว่าเขาได้กระทำโดยประมาทไหม โดยในจุดนี้นะฮะเบื้องต้นในส่วนของการที่เข้าจับกลุ่ม อำนาจจับของเจ้าพนักงานตำรวจปกติจะต้องมีหมายจับแต่ในการจับโดยไม่มีหมายนั่นคือต้องเป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้า ในเคสนี้มีการจับกลุ่มผู้เสพนะฮะแต่ไม่เห็นขณะที่มีการขาย ดังนั้นอำนาจจับคือจับแต่คนที่เสพได้แต่ส่วนการขยายผลนั่นคือมีอำนาจในการค้นติดตามไปเพื่อตรวจค้นจับกลุ่มแต่ยังไม่มีอำนาจจับ แต่อำนาจจับนะฮะจะเกิดขึ้นก็คือเมื่อไปถึงเราเห็นสภ.สีคิ้วพกปืนสภ.สีคิ้วก็เห็นสภ.คลองไผ่พกปืนนั่นคือเห็นการกระทำความผิดซึ่งหน้าเกิดอำนาจในการจับ เมื่อมีอำนาจในการจับจะมีอำนาจในการใช้วิธีการทั้งปวงเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ถูกจับหลบหนีตามปวิอาญามาตราแปดสิบสามวรรคท้าย นะครับเมื่อเกิดอำนาจจับก็คือเขายิงโป้งมาก็สามารถยิงโป้งกลับไปได้ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นพฤติการที่เหมาะสมในการที่จะเข้าจับกลุ่มได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นอำนาจของเจ้าพนักงาน ซึ่งตรงนี้ถ้าถามว่าคนที่ยิงร้อยตำรวจเอก วิสิตนะฮะได้รับบาดเจ็บ ถามว่าจะต้องรับผิดไหมสุวิสิทธิ์โทษนะฮะ ถามว่าจะต้องได้รับผิดชอบไหมถ้ามองดูก็คือเขาอ้างว่า ข้อเท็จจริงใดถ้ามีอยู่เป็นการป้องกันโดยสำคัญผิดและมีอำนาจในการจับตามมาตรา แปดสิบสามอาโทษนะฮะมีอำนาจจับตามมาตรา เจ็ดสิบสาม ความผิดซึ่งหน้าใช้วิธีการป้องกันตามมาตรา แปดสิบสาม วรรคท้ายผู้ถูกจับจะหลบหนี ตรงนี้ต้องถือว่าในการที่สภ.คลองไผ่เข้าไปจับ แล้วยิงสภ.สีคิ้วเจ้าของพื้นที่ได้รับบาดเจ็บ คุณสมควรที่จะแจ้งเจ้าของพื้นที่ก่อนไหมนะฮะแล้วเหตุในการติดตามจับกุมตรงเนี้ย ตอนวิธีที่จะเข้าจับควรที่จะแจ้งเขาสั่งให้เขามอบตัวไหมแต่ตอนไปตะโกนเนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งเปิดก่อนหยุดเจ้าหน้าที่มอบตัวโป้ง พอได้ยินเสียงโป้งขึ้นเพื่อนก็เลยโป้ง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  แน่นอนจึงเกิดการยิงกันได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ตรงนี้แหละครับว่าสมควรที่จะสื่อสารกันให้ได้ก่อนไหมก่อนที่จะมีการยิงกัน ซึ่งแม้แต่ว่าการที่มีอำนาจในการจับตามปวิอาญามาตรา แปดสิบสาม แต่คุณกระทำโดยประมาทหนึ่งไม่แจ้งพื้นที่ไม่แสดงตนไม่ใช้วิธีอื่นที่เหมาะสมอาจจะมีความผิดตามมาตรา สามร้อย ผู้ใดกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสบุคคลนั้นบุคคลนั้นต้องรับโทษจำคุกไม่เกินสามปี นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าในส่วนของการเข้าจับกุมว่าทำไมถึงไม่แจ้งกันแต่ตรงนี้ก็ถือว่าแต่ละฝ่ายเจตนาดีตั้งใจจะทำงานเข้าจับกุมคนร้ายปฏิบัติหน้าที่แม้นรู้ว่าคนร้ายมีอาวุธก็ยังเข้าจับ แต่ในส่วนของการที่ผิดวิธีการขั้นตอนตรงนี้อาจจะใจร้อนกันเป็นนิดนึงนะฮะแต่ยังไงก็ถือว่ามีเจตนาดีที่กระทำเพื่อสังคม ตรงนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจไปช่วยนะครับทั้งทางร้อยตำรวจเอกสุวิสิทธิ์นะฮะก็ขอให้หายเร็วๆและส่วนของผู้ก่อเหตุของสภ.คลองไผ่ตรงนี้ก็ส่งกำลังใจไปช่วยนะฮะว่าในส่วนของคดีความก็น่าที่จะมีการพูดคุยกันก่อน นะผู้บังคับบัญชาก็คงต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนจะยุติไม่ได้ต้องส่งฟ้องไปแต่จะมีความผิดฐานกระทำโดยประมาทไหมมีเหตุป้องกันโดยสำคัญผิดตามมาตรา หกสิบสอง ไหมตรงนี้ไปสู้ที่ศาลแต่เรื่องนี้ระงับไม่ได้ต้องส่งฟ้องอย่างเดียว มีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ